สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับพี่คราวนี้มาดูกันว่าราคาทองที่เคลื่อนตัวอย่างรุนแรงแบบนี้เนี่ย เราจะซื้อขายยังไงดีเอาแบบนี้ดีกว่านะครับก็ว่ากันด้วยปัจจัยพื้นฐานก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาดูว่าจุดไหนที่เราควรจะซื้อและซื้อและกำไรหรือว่าขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วเราจะขายราคาไหนดีมาดูกันนะครับเมื่อคืนเนี่ยข่าวที่มีผลกระทบเลยนะก็เป็นในเรื่องของการแถลงของประธานาธิบดีคนที่ 46 ของสหรัฐอเมริกานะครับนายโจไบเดนเนี่ย ก็จะมีการพูดในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับการที่บอกมาในเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยโอกาสที่ทองเนี่ยจะเกิดเงินเฟ้อก็มีด้วยพฤติกรรมเมื่อคืนเนี่ย พอพูดในเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยราคาทองปรับตัวลงก่อนเลย เงินไหลเนี่ยโฟลว์เนี่ยเข้าตลาดหุ้นเมื่อคืนดาวโจนส์พวก S&P NASDAQ พวกนี้ขึ้นแบบโอ้โหกระโดดแกลบขึ้นเลยต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับพอ โฟลว์เขาไหลออกเสร็จปุ๊บเนี่ยราคามีการพักตัวแต่ว่าพักเนี่ยไม่ได้ลึกมากนะครับเมื่อคืนเนี่ย ก็ดึงกลับหมดเลยนะครับพอบอกมีการกระตุ้นเข้ามาด้วยเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเงินเฟ้อในอนาคตเนี่ยมีพอพูดในเรื่องนี้ปุ๊บ ราคาทองเบรกแนวต้านสำคัญด้วยซ้ำนะครับก็เมื่อคืนมีพิธีสาบานตนใช่ไหมครับของนายโจไบเดนนะครับอย่างเป็นทางการเลยแล้วก็ มีในเรื่องของการดำรงตำแหน่งนะครับกระทรวงการคลังของนางเจเน็ตเยเลนนะครับอดีตประธานเฟดนะครับผมว่าถ้าเกิดมารับบทบาทใหม่เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นกับราคาในตลาดนะต้องพูดอย่างนี้นะครับ บทบาทแรกก็ของนายโจไบเดนเมื่อคืนที่เขาพูดกันมานะครับก็ ออกคำสั่งในเรื่องของใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ยุติการสร้างกำแพงพรมแดนอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีในเรื่องของเป็นสัญญาแบบ ด่วนเป็นคำสั่งเร่งด่วนเลยในเรื่องของข้อตกลงปรับสภาพภูมิอากาศของฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ในเรื่องของยกเลิกคำสั่งนะครับเกี่ยวกับการแบนชาติมุสลิมด้วยเนี่ยเป็นเรื่องแบบสำคัญเลยเมื่อคืนนี้ คราวนี้เราก็จะกลับเข้ามาดูกันนะครับว่า ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยที่พูดมาแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับทองอีก เมื่อคืนกองทุนนะไม่ได้ทำอะไรเลยถ้าผมเป็นกองทุนก็คงไม่ทำอะไรเหมือนกันนะครับในเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญเนี่ยก็ขอดูก่อนดีกว่า เมื่อคืนนี้กองทุน SPDR ถือครองนะครับเท่าเดิมที่ 1,174.13 ตันนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของค่าเงินบาทค่าเงินบาทเนี่ยถือว่ามีนัยสำคัญมากเนื่องจากว่าเมื่อคืนเนี่ยตัวของสกุลเงินดอลลาร์นะครับ dollar index เนี่ย โอ้โหเมื่อคืนมีการแข็งค่าพอแข็งค่าเสร็จปุ๊บเนี่ย บาทเราต้องอ่อนเนี่ยครับแต่บาทอะไม่ได้อ่อนตามกลับมาทรงตัวเนี่ยบริเวณ แนวรับสำคัญเนี่ย 29.91 อย่างเงี้ยครับพอเช้านี้มาเนี่ยดอลอ่อน เนี่ยพอดอลอ่อนปุ๊บเนี่ยแข็งตามเขาลงมาเลยเพราะมันต้องแบบ มัน สวนกันนะครับ คราวนี้ในเรื่องของ ค่าเงินบาทนะครับ ตัวนี้จะมีผลต่อราคาทองคำแท่งและทองฟิวเจอร์เลยนะครับ ก็หลุดแนวรับสำคัญ 29.91 เนี่ยกรอบเนี้ยที่ให้พี่ๆไว้นะครับ 29.88 นะครับ 29.85 เนี่ยโซนเนี้ยไม่น่าจะต่ำกว่า 29.81 อ่ะ ถ้าหล่นลงมาบริเวณโซนแนวรับแถวเนี้ย ชุดนี้ทั้งชุดถือว่าเป็นแฟลตนะ โอกาสดีดกลับจากแนวรับเนี่ยมีนะครับ เพราะว่า indicator มันต่ำมากอ่ะ คือมันต่ำๆแบบนี้ให้ระวังการเด้งย้อนกลับเอาไว้ด้วยนะครับ โดยให้แนวต้านสำคัญวันนี้ไว้ที่ 30.03 นะครับ แล้วก็แนวต้านสำคัญยังคงเดิม 30.17 และ 30.20 ถ้าบาทเด้งขึ้นมาถือว่าบาทอ่อนค่า และจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งนะครับ ที่เห็นราคาเนี่ยตัวค่าเงินบาทเนี่ยวิ่งลงมาแบบนี้ นี่เรียกว่าค่าเงินบาทแข็งค่า ซึ่งส่งผลลบต่อราคา ทองคำแท่งและทองฟิวเจอร์ด้วยนะครับ คราวนี้อยากให้ดูในส่วนของทองคำแท่งนะครับ ทองคำแท่งเนี่ย 965 ในภาพเนี้ยพอเราวัดเนี่ยวัดแบบนี้นะครับ 100 อยู่ข้างล่างนะลากเส้นขึ้นมา แล้วก็พักลงมาเนี่ยจะเห็นว่าไอ้ที่วงกลมไว้เนี่ยมันไม่หลุดแนวรับสำคัญนะครับ บริเวณ 26,000 เนี่ย ฉะนั้นราคาตอนนี้เขาเบรกแนวต้าน 26,510 ขึ้นมานะเนี่ยตอนนี้มัน 540 ใช่ไหม ก็ต้องดูว่ายืนได้ไหม เพราะเนี่ยถือว่าเป็นต้านนะ ก็บอกก่อน 26,510 เนี่ย ถ้าเกิดเขาฝ่าได้จะมีแนวต้านถัดไป 26,800 แต่ตั้งแต่ 500 ถึง 800 เนี่ย ช่วง 300 บาทเนี่ย ขออนุญาตเรียนว่าเนี่ยพี่ดูเลยครับเขาพร้อมลงนะบอกก่อนเนี่ยขึ้นมาเนี่ยขึ้นได้ไม่สูงมากเนี่ย เพราะว่าแนวต้านที่เมื่อวานเราให้ไว้ก็นี่แหละ 26,500 นะครับ ก็ขอให้ถึงอะ ตอนนี้มันเกินด้วยเนี่ย ก็ ต้องดูว่าขึ้นไปได้อีกแค่ไหน ถ้าขึ้นไม่สูงให้ระวัง เพราะการขึ้นแบบนี้เนี่ยสัญญาณ indicator มันยังขึ้นอยู่เห็นไหมครับพี่ อย่างเงี้ยมันยังขึ้นต่อได้อยู่นะ แต่ว่าอันนี้เรามองในมุมของเขาปรับตัวขึ้นใช่ไหมก็จะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ 26,220 สำหรับทอง 965 นะครับ แล้วก็แนวรับสำคัญอยู่ 26,000 ตัวนี้หลุดไม่ได้เลยนะครับ แนวต้านนะครับอยู่ 26,800 คราวนี้มาดูในส่วนของ พี่ๆร้านทองนะครับ ร้านจิวเวลรี่เนี่ย คนที่เทรดทองคำ94ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้ความสำคัญกับแนวต้านนะ 27,464 ซึ่ง มันอยู่แถวๆนี้แหละพี่ แต่ก็เรียนก่อนนะว่านี่ต้าน ราคาเนี้ย ถ้าหากว่าฝ่าได้ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ 27,764 ต้องดูว่า เขาขึ้นได้ไหม ถ้าขึ้นไม่ได้เนี่ย 27,464 เนี่ย ถือว่าสูงมากแล้วนะ ให้ความสำคัญกับแนวรับถ้าปรับตัวลงมานะครับ 27,163 และ 26,936 ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญ อันเนี้ยเราดูในการเขาขึ้นใช่ไหม จะมีแนวต้านแบบนี้นะ คราวนี้เราลองมาดูว่า มันขึ้นได้จริงหรือเปล่า สำหรับทอง 965 ดูอันนี้นะครับ ความสูงเนี่ย100อยู่ข้างบน ตีลงมาด้านล่างเป็น0ขึ้นได้เท่าไหร่ โอ้ยน้อย 38.2 แต่เขาเบรกเนี่ย 26,470 เนี่ยเขาเบรกขึ้นมาแสดงว่าถ้าเป็นการหาชุดขึ้นว่าชุดเนี้ยขึ้นได้จริงไหมแล้วคนที่จะมาหาจังหวะ เนี่ยเข้าขายแถวนี้ 26,710 นะครับหรือ 26,950 เนี่ยต้องวัดแบบไหนให้วัดแบบนี้นะครับเห็นไหมเขาเคลื่อนที่เบรกกรอบเนี่ย 26470 เบรกไม่มีปัญหาแต่อย่าต่ำกว่า 26180 นะ เพราะมีแนวรับกลับมาที่ตรงนี้และแนวรับถัดมา 25,960 สำหรับ ใครที่ ตั้งใจไปปิดราคาบนๆก็ดูภาพเมื่อกี้แต่ถ้าใครมองหาจังหวะว่าพี่ขายราคาไหนดีก็ดูนี่หลาย4ชั่วโมงเห็นไหมครับจุดต่ำยกขึ้นหมดเลยเนี่ยมันสูงนะแต่มันยังขึ้นได้ไงแต่มันสูงอ่ะเนี่ยดูแต่เกือบ100อ่ะอย่างเงี้ย ยังไงขึ้นมาก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะถ้าเกิดยืนไม่ได้เนี่ย จากต้านนี้มันจะกลายเป็นรับเลยนะถ้าหลุดรับเนี่ยก็วิ่งลงนะครับนี่คือทองคำแท่ง965นะครับบ้านเรานะครับในราย4ชั่วโมง ลองไปหัดทำดูนะครับ คราวนี้มาในส่วนของ GO นะครับ GO Trade แบบสปอตมีระยะเวลา3เดือนนะครับวัดจาก100ค่อยๆลากเส้นพร้อมๆกันนะ100เนี่ยขึ้นมา0เห็นไหมครับ พักลงมาเคลื่อนที่ในกรอบสี่เหลี่ยมเขาเรียกว่าช่วงใช้กรรมเลยเนี่ยไซด์เวย์ออกด้านข้างขึ้นลงอยู่ในกรอบคนที่ถนัดเทรด sideway ก็จะกำไรเยอะมากนะครับ แต่วันนี้เขาเบรกแล้วไงพี่เนี่ย 1,868 เนี่ยโอ้โหนี่ตอนนี้ 1,875 ด้วย ถ้าขึ้นมาแบบนี้ก็ โอกาสขึ้นถึงแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ 1,891 แต่ขึ้นแถวเนี้ยเขาเคยขึ้นไม่ค่อยผ่านนะต้องระวังหน่อยนะครับขึ้นมาสูงๆเนี่ย เพราะถ้าหากว่าฝ่า 1,891 ขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่ 1,919 นะครับ แล้วถ้าฝ่าไม่ได้แล้วน้องก๊อฟก็ ถ้าฝ่าไม่ได้เนี่ยขึ้นมายังไงก็ได้แต่อย่าต่ำกว่า 1,868 อ่ะต้องเรียนแบบนี้โอกาสที่จะวิ่งลงมาในกรอบสูงมากนะครับชุดนี้เนี่ยเขาหล่นลงมาเทสรับพี่เห็นไหมเนี่ยก็ให้ไว้เนี่ย 70.7% เนี่ยที่ 1,828 ถ้าหลุด 1868 นะโอกาสหล่นลงมา 1,828 มีนะครับขอบอกไว้ก่อนเพราะเนี่ยสัญญาณซื้อนี่มันซื้อแต่มันสูงมากพี่เห็นไหมเนี่ยมันใกล้ร้อยเลยนะให้ระวังนะขึ้นมาสูงๆเนี่ย คือยังขึ้นไม่จบเท่านั้นแต่จบเมื่อไหร่มันทิ่มแบบนี้เลยนะเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเขาก็เปี้ยงเปี้ยงอ่ะให้ระวังเอาไว้ด้วยสำหรับ GO นะครับคราวนี้มาดูในส่วนของ Gold Future นะครับหมดอายุสิ้นเดือนกุมภาชุดนี้เหมือนกันเลยอยากรู้ว่าลงมาลึกแล้วจะขึ้นได้ไหมเนี่ยวัดร้อยขึ้นมาศูนย์เห็นไหมครับว่า มันหล่นลงมาลึกอ่ะ ฉะนั้นจะให้ขึ้นกลับไปด้านบนยาก โอ้เป็นไปได้นะ ยากแต่ยากยากมาก ยากมาก ให้แนวต้านวันนี้นะครับ 26,630 ราคาตอนนี้เกินเนี่ย 26,660 ไปแล้ว ต้านนี้นะ 26630 เนี่ย หลุดเมื่อไหร่เป็นรับเลย ถ้าหลุดนะ จะมีเป้าการลงอยู่ที่ 26,340 ถ้าใครอยากซื้อไปรอซื้อแถวนี้ดีกว่ามั้ง มาไล่ซื้อเดี๋ยวเจ็บอะนะครับ แต่ถ้ายืนเนี่ย 26,630 ได้เป้าการขึ้น 26,910 ครับ แต่ขึ้นได้ไหมอ่ะ อันเนี้ยสำคัญ เพราะถ้าขึ้นไม่ได้ ยืนแถวเนี้ยเลี้ยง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 เนี่ย ไปเยี่ยงลงมาเนี่ย จะมีแนวรับสุดท้ายอยู่ที่ 26,120 จะเรียนว่าพี่ครับ 26,120 มันหลุดไม่ได้ ถ้าหลุดเนี่ย โอกาสลงมาลึกๆเลยนะ โอกาสหลุด 26,000 ถ้วนสูง เพราะเนี่ยเขาสูงพี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยสัญญาณซื้อนะ ถ้าว่ากันตามเทคนิคนี่คือสัญญาณซื้อครับ ขึ้นไปเลยลูกเนี่ย ขึ้นไปให้จบเนี่ย ขึ้นมาจบแล้วเตรียมตัวเจอกันข้างล่างนะ บอกก่อน ไม่ควรหลุด 26630 เพราะถือว่าเป็นต้านสำคัญ แต่เขาเบรกแล้วมันขึ้นไปแล้วไงพี่ ฉะนั้นขึ้นก็ถึงหรือไม่ถึงก็ได้นะ 26910 น่ะ เนี่ยดูเดี๋ยวแถวเนี้ย มันจะขึ้นเนี่ย เห็นไหมครับ ขึ้นเปี้ยงชนทีเดียวแล้วก็เลี้ยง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 อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าตรงนี้มันสูงมากไง ให้ระวังการหลุดเอาไว้จะดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็ลงมาเล่นกรอบล่าง คราวนี้มาในส่วน spot gold ภาพนี้ก็วัดแบบว่าทำไมหล่นลงมาข้างล่างแล้วเขาถึงเด้งนะ เราว่ากันเป็นฉากๆนะแบบนี้ จุดต่ำลากขึ้นไปสูง ฟื้บปรับตัวลง test ระดับ 78.6% เห็นไหมพี่ หลุดเส้น 200 วันเนี่ยหมดเลย อย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นการหลุด test รับสำคัญเขาถึงขึ้นไง เห็นไหม 1 2 3 แท่ง โอ้โห วันนี้แท่งที่ 4 แถมยืนได้ด้วย ตอนนี้อยู่ 1,873 นะครับ ในตอนนี้ หลุดยังไงก็ได้ ผมว่า 1,861 เนี่ย จากเขาเบรกเคยเป็นต้านใช่ไหมพี่ ตอนนี้มันเป็นแนวรับนะ วันนี้หลุดต่ำกว่า 1,861 ไม่ได้ บอกได้เลย หลุดไม่ได้นะ เนี่ย ถือเป็นรับ ถ้า test แล้วเด้งอ่ะไม่มีปัญหา แต่ test แล้วหลุดเนี่ยเจอกันเลย 1,838 1,821 ทำไมเขาถึงเรียนแบบนี้รู้ไหมว่า มีโอกาสลงมาแถวนี้ แต่เขาต้องขึ้นก่อนพี่เห็นไหมครับเนี่ย สัญญาณเนี่ยขึ้นทั้งนั้นเนี่ย ในส่วนของ Stochastic เนี่ย ขึ้นมาให้จบเนี่ย มันถือว่าขึ้นเร็วนะ เพราะเมื่อวานมันเลี้ยงอยู่แถวนี้เอง เปี้ยงขึ้นมาเกือบบนแล้วเนี่ย เกือบบนแล้ว ฉะนั้นวันนี้ถ้าเกินได้เนี่ย ให้แนวต้านไว้เลย แถวนี้แหละ 1,874 เนี่ย แถวเนี้ย ฝาได้กับ 84 อ่ะ ชุดเนี้ย ถ้าขึ้นเกินนะ ก็ 1,913 แต่ถ้าขึ้นไม่เกินเนี่ยพี่เห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหต้านเพียบเลยเนี่ยแบบเนี้ย ว่าด้วยแบบ ก๊อฟกำลังพยายามพูดเพื่อให้พี่ๆได้สามารถศึกษาตามได้ด้วย ฉันดูอย่างภาพนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ยแถวเนี้ยต้านมันเยอะ ฉะนั้นโอกาสไม่ถึงได้นะเนี่ยแถวเนี้ยถือว่าสำคัญ ฉะนั้นเนี่ย 1,873 74 เนี่ยเส้นเหลืองๆที่พี่เห็นเนี่ยเขาหลุดไม่ได้ ถ้าหลุดนะโอกาสถึง 1,861 มีทันทีเลยนะครับ คราวนี้นี่เป็นการวัดว่า ทำไม ราคาปรับตัวลงถึงขึ้นเนี่ยพี่ดูเนี่ยแท่งนี้เมื่อคืนเห็นไหมหลุด 1,838 เห็นไหมครับแนวรับหล่นลงมาถึง 32 33 เลยนะ แต่เป็นไส้เลยพอกลับมายืนเหนือ 3840 ได้ปุ๊บไล่เลยปืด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 นะครับ คราวนี้มาดู ว่าไอ้ที่เราคิดทฤษฎีเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นเนี่ยมันขึ้นได้สูงจริงหรือเปล่าวัดความสูงเมื่อคืนวันศุกร์นะครับศุกร์ที่แล้ว100 วัดลงมา0ข้างล่างเห็นไหมครับว่าเขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบเลยเนี่ยคนที่เล่นขนาดไซด์เวย์นะอยู่ใต้เส้น200วันหมดมันขึ้นไม่ผ่านอยู่แล้วไงพี่ 1,862 ถูกเนี่ยแถวๆเนี้ยเนี่ย 1,830 ต้นๆอย่างเงี้ยซื้อขึ้นมา 40 50 เอาที่กำไรก็ปิดเลย ฉะนั้นเมื่อคืนเนี่ยใครที่เซลล์มานะ 1,862 เนี่ยแล้วมันเดินขึ้นต่อสิ่งที่ทำได้นะ เดี๋ยวขอพูดนี้ก่อนเลย ทำการได้อย่างเดียวคือซื้อตามเลย ก็มันเบรกอะเบรกก็ต้องซื้อแล้วอะแล้วเบรกเส้น200วันด้วยตอนนี้ 1,873.6 เลยเนี่ยโอกาสถึง 1,880 มีนะครับ เพราะนี่ถือว่าเป็นต้าน โอกาสถึง 1,900 ยังมีเลยแต่ว่ากันที่ 1,880 ไปก่อนถ้าไม่ถึงแล้วหลุดเส้นเนี่ยกองเนี่ยแถวเนี้ยเห็นไหมที่วงเอาไว้เนี่ย แนวรับก็เหมือนกันเนี่ย 1,861 62 หลุดไม่ได้เลยเนี่ยหลุดเดี๋ยวเคลี้ยงลงมาข้างล่างเลยเพราะทั้งชุดเนี่ยขึ้นเนี่ยยังไม่ผ่าน 50% เลยถือว่าขึ้นไม่เยอะถือว่าไม่เยอะนะแล้วแถมราย4ชั่วโมงเนี่ยมันไม่เหมือนกันกับรายวันเมื่อกี้เลยพี่เห็นไหมครับ เนี่ยเขาสูงอ่ะ เมื่อวานน่ะหล่นลงมาจริงแต่พี่เห็นไหมว่าเขาไม่หลุดเห็นไหมครับเนี่ย ขึ้นต่อเลยฉะนั้นพอหล่นลงมาไม่หลุดเนี่ยคนที่เล่นตามเทคนิคเนี่ยเห็นแบบเนี้ยจำเป็นต้องซื้อตาม เมื่อวานก็จะเป็นต้องซื้อเหมือนกันเห็นว่าทั้งที่เชียร์ลงด้วยนะ แต่มันได้เท่านี้ครับก็ต้องซื้อตามไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพอเสียหายนะครับ พอขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันจะทะลุจอคอมขึ้นมาแล้วนะมันเป็นไปไม่ได้ไงเนี่ยพี่ต้องระวังนะสูงๆเนี่ยถ้าพักเนี่ยก็พรืดลงมาเหมือนกันให้ระวังเอาไว้ด้วยนะครับ ให้ไว้เลยคือแนวรับ 1,862 หลุดไม่ได้เลยนะถ้าหลุดเนี่ยโอกาสที่เขาจะพักลงมาข้างล่างสูงมากครับ และอันสุดท้ายสิ่งที่อยากเรียนพี่ๆเลยนะครับ เป็นเอากลยุทธ์ดีกว่า เพราะวันนี้ก๊อฟรับสายตั้งแต่ช่วง 8:30 9 โมงเนี่ยมาตลอดเลยนะ ตอบคำถามทุกคนเสร็จก็เนี่ยมารีบทำคลิปให้เลย จะเรียนว่าคนที่มีสถานะ sell นะครับ หรือทำขายไว้แล้วอยู่มันเด้งขึ้นมา มันเกินแนวต้านนะน้องก๊อฟ 1,862 เนี่ย พี่ทำยังไงดี ผมเชื่อหลายคนซื้อตามขึ้นไปแล้ว เรียนก่อนว่าตั้งแต่ 1,860 กว่าขึ้นมาเนี่ย 1,870 กว่าพี่กำไรนะ ค่อยๆปิดทำกำไรมันแค่นั้นเอง นี่คือกลยุทธ์เลยนะ แล้วเอากำไรที่ปิดสถานะซื้อเนี่ย เอามาขายเพิ่มด้านบนเอา เทรดแต่น้อยนะครับ ถ้าใครแก้พอร์ตหรือทำอะไรไม่ได้ เราคุยกัน ถือว่าพี่ช่วยน้องนะครับ ก็อยู่ในไลน์ที่พี่เห็นตรงนี้ แล้วคุยกันโชคดีนะครับ ขอให้โชคดีเป็นของพี่ๆทุกคน สวัสดีครับ